ครับมาตำถั่วกับมือนี่ ยี่สิบบาทได้ไหมใช่
แม่นแบ่งเอาครึ่งหนึ่ง
นี่ป่ะ
เออ
ตำถั่วกัน ตำเอาเองนะครับ <laughs> ไม่ร้าน บักถั่วธรรมชาติจนว่า มันแบบบักถั่วธรรมชาติบางเทีมันมีห้อยแมงจ๋อจักหน่อยครับแต่ว่า บักถั่วแบบบ่ได้ฉีดยา <laughs> บ่ได้นั่นเด้ครับ อ่า มามักตำใส่กระเทียมเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ ก็สิเฮ็ดถนนทางหลวงครับพ่อแม่พี่น้องครับถนนเส้นทางนี่มันบ่ใหญ่ เฮ็ดสี่เลนแล้วเด้อครับนี่แถวนี้ เพิ่นเนี่ยม้างหลังคาออกก็มันยับเข้ามาข้างในพี่แล้วครับ <laughs> ร้านแม่ลำไพเพิ่น <laughs> รื้อหลังคาถอนออกเลยตะกี้อยู่ฝั่งทางพุ่นน่ะ หม้องตำบักหุ่งเขียนย้ายเพราะแถวนี้ก็เฮ็ดถนนสี่เลนแล้ว ออกมาจากทางห้วยเม็กหมดแล้วมาฮอดบ้านผมเลยถนนสี่เลนบัดนี้ ใส่มือเด็ดโลด เอาปลาแดกนี่ยาย
แม่กวาด ทุกวันทุกวัน
เอาเดี๋ยว อืม เดี๋ยวผมขี่รถบางที่ให้มาต่ำมาหาปลาแดกพอๆก็มี <laughs> ผมขี่รถกับยี่นี่นะย่าเนาะ
รถน้ำตาลมีเบิด
ยังกินข้าวเช้าได้เดี๋ยวนี้ ตัวปีครับตัวนี้ แสบเผ็ดแล้ว ครับ
ยาง ยาง
ครับ เดี๋ยวซ้ำนี่ละยี่สิบบาทไปเลย เอาข้าวเหนียวน้ำเลยได้ย่ายเจ้า ลืม <laughs> จกให้ผมน้ำ ครับ นี่ก็ตำบักทั่วมือตำบักทั่วไปกินบ้าน ร้านแม่ลำไพครับก็จะเฮ็ดถนนสี่เลนแล้ว ครับ ส่วนรถแมคโครเพิ่นเพิ่น รถแมคโครเขาเจ้าเฮ็ดเฮ็ดถนนสี่เลนเนี่ยเพิ่นม้างอัน อันหลังคาออกตะกี้อยู่แถวๆนี้แหละครับหม้องขายปิ้งไก่ ก็ยับเข้าไปข้างในทางพุ่นแล้วเพราะว่ามันเขาเจ้าสิเฮ็ด ถนนสี่เลนแล้วครับ ออกมาจากทางห้วยเม็กฮอดบ้านผมแล้วสิเป็นถนนสี่เลนหมดแล้วครับแถวๆนี้ต่อไปนี้ นะครับ ก็ยับร้านขายของเข้าไปข้างในแล้วตะกี้มีหลังคาของมาข้างนอกเพิ่นก็ม้างออกแล้วครับ ร้านแม่ลำไพ ร้านแม่ลำไพ ส้มตำ ลาบก้อย รถแมคโครเขาเจ้า เขาเจ้าก็ตัดต้นไม้ออกข้างทางหมดแล้วครับแถวนี้ กรมทางหลวงเขาเจ้าสิพัฒนาถนนแล้ว เป็นสี่เลนแล้วตรงนี้ นะครับ ซื้อตำบักถั่วมาแล้ว ครับส้มปลาครับทอดส้มปลา ส้มปลาตอน อ่า อ่ะข้าวเหนียวนอนอ่ะกินน้ำกันนะพี่น้อง ข้าวเช้ามื้อนี้ ตำบักถั่วปี บักถั่วปีเด้อครับ โอ้ลมมาแล้วลมหนาวมาแล้วกัน ลมดีขนาด อากาศมื้อนี้ดี อากาศดีอากาศเย็นดีครับ มีแต่สินอนแช่ นอนแขนอูข้างนอก กินข้าวแล้ว นอนฟังเพลงเล่น แขนอูเล่นอยู่ข้างนอก ลมเย็นดีครับ ข้าวก็สิเหลืองแล้ว ใกล้สิได้เกี่ยวแล้ว แซ่บพอดีกรอบเด้อบักถั่ว ว่าบักถั่วเพิ่นเก็บรักษาดีครับ มันแช่ไว้ในตู้เย็นดี แม่ค้าบอกว่า คือเป็นตาเผ็ดแท้สิกินได้ว่าซั่นนะ แม่ลำไพเพิ่นว่า ผมก็เลยว่ากินได้อยู่ซั่นเนาะ เพิ่นว่านึกว่าตำบักพริกว่าซั่น โอ้ตำบักถั่วแซ่บเด้ครับตำบักถั่ว ใส่เครื่องนี่พอดีเลยครับตำบักถั่ว มักตำธรรมดาครับบ่ได้บ่ได้ส้มบ่ได้เปรี้ยวเด้อครับ ครับ เขาแก่มาแล้วก็สิใช้รถเกี่ยวคือเก่าล่ะครับ บางหมู่บ้านเมื่อก่อนนี่ สามสี่มื้อที่ผ่านมานะผมก็มาสูบน้ำ สูบน้ำออกจากนา แถวหน้าบ้านผมนี่แหละ น้ำมันหลาย เขามันสิแก่แล้วครับบัดนี้เพิ่นสิเตรียมเกี่ยวข้าวเลยสูบน้ำออก เขาสิแก่แล้ว เฮ็ดนาบ่ได้ข้าวหลายกระสอบเท่านาคนอื่นครับ มันเฮ็ดไปเพราะ สมน้ำพักน้ำแรงมันเฮ็ดได้มันบ่ได้เฮ็ดหมดทุกไร่ เฮ็ดหลาย หลายไร่ก็ลงทุนหลาย ครับ คนเฮ็ดนาก็ย้านเปลืองเงินคัก ครับ ย้าน บ่คุ้มค่า มันก็เฮ็ดบ่หลายปานใดเฮ็ดพอได้กินครับ ทอดส้มปลาก่อนจะเอามากินเดียวเพราะหยังครับ กินเหลือแต่มื้อคืนนี่ <laughs> ก็เลยมากินต่อ กินข้าวเจ้าก็แซ่บเด้อครับ มื้อคืนนี่ผมก็กินข้าวเจ้าแหละ ทอดดีๆก็กินข้าวเจ้าหั่นล่ะ ก็แซ่บคือกัน กะว่าเราอั่นตำบักพริกดิบใส่กระเทียม คนใส่น้ำปลาใส่บักใส่ผงชูรสนะครับว่า เป็น มะลาดใส่นำนะครับก็คนมันเข้ากัน กินกับข้าวเจ้าแซ่บ ทอดส้มปลาครับ ผู้ใดว่าท่านเคยลองกินเบิ่งไปลองกินดูสิสิว่าแซ่บ <laughs> ติดใจฮะ เดี๋ยวรุ่นสิว่าจะซื้อมากินอีกเด้อ บ่เชื่อลองไปเฮ็ดเบิ่งครับลองไปทอดกินเบิ่ง กินกับข้าวเจ้า ร้านค้าแถวบ้านบางเที่ยก็หาซื้อยากยากครับบ่มีขาย ส้มปลา ร้านค้าแถวบ้านผมมีก็ขี่รถไปซื้ออยู่ บ้านอื่นแหล้ว ที่มันใกล้ๆแถวบ้านผม จั่งสิได้กินได้ โอ้แซ่บครับ ต้องใส่ติด <coughs> ใส่ผงชูรส หลายหน่อย แต่ว่าก็ซ้ำพอดีแล้วว่า มันเลยแซ่บ <laughs> ครับคลิปนี้ก็โอ้ยแค่นี้ครับมีซ้ำนี้นะครับแต่ขอบคุณที่รับชมนะครับเด้อ ขอบคุณที่เข้ามารับชมให้กำลังใจผมครับเอ่อ มีหยังขาดตกบกพร่องไปขออภัยหลายครับก็เฮ็ดได้ซ้ำ ต้นทุนซ้ำมีเงินนะครับ ก็ ไทยกินให้เบิ่ง เฮ็ดกินให้เบิ่งได้ซ้ำนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ